สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ มีของเล่นใหม่นะคะ จะมาอวดแล้วก็จะมาลองทำเพราะว่าอันนี้เห็นใน TikTok นะคะ เหมือนมีคนจีนเขาทำเหมือนเป็นเพ้นเพ้นสีในน้ำ แล้วเราก็เลยอยากลองทำบ้างก็เลยลองสั่ง ว้าว อันนี้อุปกรณ์ที่เขาให้มานะคะ แล้วเลือกเป็นชุดสีหกสี แล้วเขาก็จะมีอุปกรณ์สำหรับ นี้มาให้ ตักสี แล้วก็เป่าสี ตัวนี้คือ เดี๋ยวดูก่อนนะคะว่าเขาให้ทำยังไง ในเซ็ตเขามีคู่มือ อันนี้น้ำเราเยอะมากไม่รู้มันจะเป็นหรือเปล่านะคะ เดี๋ยวเราลองดูก่อน เขาบอกว่าให้เราตักอันนี้ลงไปก่อน น้ำเราเยอะเกินไปเราใส่เข้าไปเยอะๆเลย เพราะเราอาจจะได้ทำแค่ครั้งนี้ครั้งเดียว ใช่ไหมเนาะ จะมืดแล้วด้วย ทุกคนก่อนนะคะทุกคน ความจริงเราอยากลองกับกระเป๋าผ้านะคะ เรามีกระเป๋าผ้าอันนี้ แต่ว่า ไม่รู้ว่ามันจะได้หรือเปล่า กลัวสีมันไม่ติด หรือว่าเขาบอกว่าต้องลองกับกระดาษก่อน ดูก่อนว่ามัน เขาเป็นวุ้นๆค่ะทุกคน อืม เขาบอกว่าให้เราผสมในน้ำอุ่น แต่ตอนนี้น้ำมันไม่อุ่น แล้วถ้าสีมันไม่ลอยจะทำยังไง อันนี้เขามีกระดาษ จริงๆเขามีถาดให้นะคะ สำหรับคนที่หัดทำ เราลองกับกระดาษก่อนก็ได้เนาะ อืม เดี๋ยวเริ่มเลย เราไม่รออะไรแล้ว เลย ทุกคนสีมันไม่ลอย ได้แล้วสีมันจม มันไม่เป็นแบบที่เราคิด อืม อืม เขาต้องใช้น้ำอุ่นค่ะทุกคน อื ดูแล้วน่าจะไม่ประสบความสำเร็จ <laughs> ตอนนี้ข้างล่างเละเลยค่ะ สีมันจมลงไปหมดแล้ว กำลัง จะได้ประมาณนี้ค่ะทุกคน ก็สวยอยู่นะ หรือว่าเราจะผสม เดี๋ยวเราผสมไอ้เจลเจลไว้แล้วเดี๋ยวเรามาถ่ายใหม่ดีกว่า เพราะว่าตอนนี้มืดแล้วด้วย เดี๋ยวเราผสมผงเพิ่ม เดี๋ยวเรามาทำใหม่กันนะคะ โอเคค่ะทุกคนเมื่อกี้เราผสมแป้งเข้าไปนะคะ เดี๋ยวเราจะทำใหม่ อันนี้เราจะทำจริงๆแล้วนะคะ ได้แค่ไหนก็แค่นั้น เดี๋ยวเราใส่ สี เขียว สีน้ำตาล สีส้ม สีฟ้า สีชมพู ใส่สีเขียวเข้าไปอีก เยอะๆเอาม้วนม้วน อยากได้สีส้มเยอะๆ ขอสีม่วง อันนี้เป็นอุปกรณ์ที่เราเตรียมไว้นะคะ เราจะทำแค่ด้านเดียวเพราะว่าอีกด้านหนึ่งเราติดเทปไปแล้ว นี่คือถุง คนสวย สวยอยู่นะ เดี๋ยวเราจะตากให้แห้งนะคะ แล้วก็ หลังจากที่ตากให้แห้งเราก็จะรอดูว่า สีเขาอะเอ่อ จะเรียกว่ายังไงอะสีเขาจะตกไหมตอนที่เราซัก แล้วก็จะติดทนไหม จริงๆคิดผิดนะคะ ลืม จริงๆน่าจะติดเทปด้านใน เพราะว่าด้านในเขาซึมเข้าไป มันก็เลยทำให้แบบ อย่างนี้ เดี๋ยวเราตากให้แห้งก่อนนะคะ เดี๋ยวมาดู
ถึงเวลาดูผลงานของเราแล้วนะคะ ก็คืออันนี้ที่เราทำไว้วันก่อน แล้วตอนนี้เราตากจนแห้ง เราจะเอามาแกะดูแล้วก็จะลองเอาไปซักน้ำนะคะว่า จะเป็นยังไงสีมันจะตกลงไปเยอะแค่ไหนนะคะ แล้วก็ อ่า จริงๆก็ แอบคาดหวังว่าสีมันจะไม่หลุดไปเยอะ เพราะว่า เราไม่รู้ว่าสีที่ใช้จริงๆมันคือสีอะไรไม่ได้ดู รู้แค่ว่ามันเป็นชุดของเล่นเด็ก อันนี้ลองเอามาเปิดน้ำเปล่าใส่นะคะ ขยำขยำ ไม่มี ไม่มีสีตกนะคะทุกคน อันนี้รู้สึกว่าสีแบบสีไม่หลุด เดี๋ยวลองอาจจะต้องลองใส่สบู่ดูหน่อย เพราะว่า ถ้าใส่สบู่แล้วอาจจะแบบสีอาจจะมีหลุดบ้างนิดหน่อย แต่คิดว่าน่าจะไม่หมด เดี๋ยวเริ่มบีบนี่ สีไม่หลุดนะคะทุกคน อาจจะมีแบบแค่ออกมานิดนึง ก็เดี๋ยว เราจะเอาไปตากอีกรอบนะคะ แล้วก็ใช้งานได้ปกติ ไม่รู้ว่าสวยไหม ทุกคนคิดว่าสวยไหมคะ?